เคยเจอใครที่เปลี่ยนไป เพราะความแค้นไหม เจนนา โปรแกรมเมอร์สาวน่ารักผู้ตกหลุมรักดีแลนหนุ่มสุดหล่อ ปรากฏว่าดีแลนบอกเลิกเจนนา Let's break up เราเลิกกันเถอะ เธอชอบเอามือถือฉันไปเช็คตลอดอะเจนนาเสียใจมาก เพราะถูกดีแลนหักอก ฉันจะทำให้นายกลับมาหาฉันให้ได้ ดีแลนตัดใจจากเจนนา และไปเจอสาวใหม่บนโลกออนไลน์ ซูซานที่ตรงสเปคเขาทุกอย่าง ฉันเจอเกมเปิดใหม่ มาเล่นด้วยกันนะ ดีแลนตกลงและสมัคร ไอ ดี เกมใหม่ ความรักครั้งใหม่ของดีแลนเป็นไปอย่างสวยงาม อยู่ดีๆวันหนึ่งที่ดีแลนไปทำงาน เจ้านายของเขาเดินมาหาด้วยท่าทางโกรธมาก วันนี้มีงานสำคัญ แต่นายกลับลบไฟล์ทุกอย่างทิ้งเนี่ยนะ นายถูกไล่ออก แต่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ดีแลนรู้สึกผิดหวังมาก เลยอยากให้ซูซานมาปลอบใจเลยส่ง location ที่อยู่บ้านของเขาไปให้ซูซานและงีบพักผ่อนรอเมื่อเธอมา แต่พอดีแลนตื่นขึ้นมา ขอบคุณนะดีแลนที่ให้ข้อมูลทุกอย่างของนายด้วยมือของนายเอง เมื่อเขาหันไป เขาไม่ได้เจอกับซูซาน แต่กลับเจอเจนนา